ต่อมาประเภทที่สองนะคะก็คือการกำหนดให้เกิดเหตุการณ์เมื่อมีการคลิกตัวละครนะคะ อันนี้ก็คือเราจะใช้อยู่สองบล็อกคำสั่งด้วยกันนะคะ ก็คือเมื่อตัวละครถูกคลิก ให้แสดงเหตุการณ์ก็คือพูดสวัสดีนะคะอลองคลิกธงเขียว ครูก็นำเมาส์ไปคลิกที่ตัวละครนะคะ ตัวละครก็จะแสดงคำว่าสวัสดีขึ้นมา อันนี้ก็แค่ใช้คำสั่งเมื่อตัวละครถูกคลิก ให้เกิดเหตุการณ์ก็คือ เมื่อผู้ใช้ไปเมื่อเมื่อเราไปคลิกที่ตัวละครแล้วก็จะเกิดเหตุการณ์ แสดงข้อความความคิดสวัสดีขึ้นมานะคะ อันนี้ก็คืออการกำหนดให้เกิดเหตุการณ์ โดยการกดปุ่มบนกด สิ่งต่างๆตามสถานการณ์ที่เรากำหนดนะคะแบบที่สอง